ยังมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะถึง
ครับ
3 ขั้นตอนเลยเพื่อรูปแบบการซักให้เหมาะสมกับผ้าของเรา
ว้าว ครับผม
และในการใช้งานเขาค่ะพี่คิว รุ่นนี้นะคะเขาโปรแกรมเขาจะอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้เลยไม่ต้อง
นี่เลย เป็นแผงอย่างนี้เลยนะครับ
ใช้ไม่ต้องเอื้อมไปเลยแผงอยู่ด้านหน้านี้เลย
ถูกต้องเลย
โปรแกรมนี่ก็มีเยอะมากเลยนะถึง 10 โปรแกรมในการใช้งานเลยค่ะพี่คิว
ยกตัวอย่างนิดนึงพี่มินเป็นไงโปรแกรมที่เราใช้ประจำนะซักล้างปั่นแห้งอะไรค่รบอยู่แล้วเนาะ
เรื่องกะใช ซักผ้าห่มแล้วบางท่านไม่ได้ผืนใหญ่ก็ซักได้เลย3ฟุตต่างๆนะ
ใช่ครับ
3.5 ซักได้เลยทำความสะอาดถังซักก็มีมาให้พร้อมหรือทำความสะอาดถังซักอัตโนมัตินี่สำคัญเขามีมาให้เช่นกัน
เยี่ยมเลยพี่มินใช่ครับ อย่าบอกนะมี auto self clean ด้ว่ย
ใช auto self clean มาครบเลยพี่คิวไม่ต้องกังวลเรื่องแบคทีเรียเชื้อราเลย
เยี่ยมเลย ใช่ครับ
เห็นแบบเครื่องเล็กๆแบบนี้แต่ว่าการทำงาน
เป็นไงฟังก์ชันมันเยอะมากเลย
คุณสมบัติจัดเต็มมากหมดประหยัดน้ำประหยัดพลังงานต่างๆเขามีให้พร้อมเลยทีเดียวในการใช้งานนี่เลยปุ่มควบคุม
ใช่ครับ ต้องบอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะเครื่องนี้พี่มิน
ใช่จิ๋วแต่แจ๋วมากเลยค่ะพี่คิว